Koiran kanssa, että
สวนสตรอเบอรี่จ้ะที่ฟินแลนด์
näitä kasveja, jotka ei ole mansikoita.
ลูกชายเจ็ดขวบกับห้าขวบซอยแม่ถอน หญ้า
Ja mä yritän ja mä tästä tappaa muut.
ปีนี้บ่หลายเอาออกจ้ะ ตรงเป็นดินดำๆมันปลูกมาเจ็ดปีแล้วก็เลยเอาออก เพราะว่าต้นมันแก่
Kaikki muut.
มันขึ้นโคนไหนอหย่างก็มดมดแดงไปเฮ็ดหังอยู่ข้าง ใต้
Tappaa kaikki kasvit
มันให้ผลผลิตบ่หลายแล้วเอาออก อันนี้แปลงนี้หกปีจ้ะเนี่ยหกปี ปีหน้าก็สิได้เอาออกปลูกใหม่ นั่นเฮ็ดโรงเรือนจ้ะโรงเรือน เอาพลาสติกคลุมจ้ะให้เบิ่งต้นสตรอเบอรี่มันอายุหลายแล้วบ่งามปานใดคงสิบ่ได้หลายดอกจะเหลือประมาณจะของหกของเพิ่งแตกมาอาทิตย์ที่แล้วยังเพิ่งโผล่ดินมา ตอนนี้ใหญ่เร็วมาก เพราะว่าไอ้
Kaikki kasvit antaa muut
แดดมันทั้งมือทั้งเว้น ตอนนี้
Hyvä.
สามทุ่มกว่าก็ยังมีแสงแดดอยู่จ้ะ
Mä
บนท้องฟ้ามีพระจันทร์สามทุ่มกว่าท้องฟ้ามียังมีพระจันทร์อยู่เลย ยังเฮ็ดงานกันอยู่ เพราะว่ามันมันบ่มืดแหมมันทันได้ง่วงนอนมื้อนี้วันเสาร์พร้อมหยุดงาน นอนดึกได้ตื่นสวยได้ โอเค สวัสดีครับคุณพ่อ สวัสดีครับคุณลูกคุณถอนหญ้า โอ้ยลูกลูก สวัสดีครับ ถอนหญ้าสตรอเบอรี่ก่อนครับ สวัสดีครับ